สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวสายวิ่งออกกำลังกายของแอดมังกรเมลัยนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์เข้าใจว่าน่าจะเป็นสูตรใหม่ทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 6 นะครับ บอกเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ บอกว่าเน้นวางไปที่ตำแหน่งหลักร้อยกับหลักหน่วยบน ก็ลองจับมัดรวมกันดูนะครับ กับอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางซ้าย ผมได้ลงไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข 0 ก็จับมัดรวมกับเลข 6 นะครับ ก็จะได้เป็นแนวทางคู่สลับด้านบน ถ้าชอบก็จัดวางตำแหน่งกันดูทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางร้อยบนสูตรทดลอง เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดหนุ่มขอนแก่น เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5089 นะครับ 5089 ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดหนุ่มขอนแก่นนะครับ ใบนี้สูตรคำนวณคู่สลับบนนะครับ หรือว่าคู่โต๊ดบน งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปนะครับ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน ทางเดินเลขของอาจารย์ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ จัดไปครับใบเต็มประมาณนี้ แนวทางคู่สลับบนของอาจารย์ก็จะมี 83 84 85 93 94 95 03 04 05 แล้วก็ 13 14 15 ทุกท่าน หนุ่มขอนแก่นวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้าทั้งหมดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 บนของแอดรัชนกมีโชค สูตรคำนวณของอาจารย์ก็ตามที่เห็น ได้ตัวชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข 4 ตามนี้ทุกท่าน แนวทาง 10 บน ต่อมาครับใบนี้แนวทาง 10 บนเลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดเส้นหมี่ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง สูตรหลัก 10 หลุดนะครับ ไม่มีเลข 5 ทุกท่าน มีเลข 3 หลุดไปหลักร้อย งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 3 หลุดไปหลักร้อยนะครับ งวดที่ออก 309 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 678 ทุกท่าน 678 แนวทาง 10 บนเลขเด่นแบบ 3 ตัว ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นด้านบนด้านล่าง หรือว่าเด่นชะตาบุญของแอดชนะพล ใครรอใครตามใครถามหา อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแอดชนะพลคำนวณได้ 1 กับ 8 หลุดไปทุกท่าน หวยออก 35220 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 16 มิถุนายน 68 แอดชนะพลคำนวณได้ 4 กับ 8 ทุกท่าน 4 กับ 8 นะครับ แนวทางเด่นชะตาบุญ ต่อมาครับใบนี้จะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับ รูปแบบนี้ของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 8 นะครับ ย้อนไปอีกงวด แนวทางของอาจารย์เข้าตรงๆเลยนะครับ งวดที่ออก 30987 87 เป็นตัวเด่นของอาจารย์ด้วยทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลข 5 นะครับ ได้เลข 5 ชุด 2 ตัวที่ชอบก็คือ 65 นะครับรองลงมาก็เห็นจะเป็น 45 กับ 85 ครับ แนวทางข้อมูลด้านล่างของแอดกลมเกตนุช ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับ ของอาจารย์บุญรอดตัวเด่นคำนวณได้ 5 กับ 8 นะครับ ชุดมัดก็อยู่ด้านบนส่วนหนึ่งทุกท่าน ถัดลงมาก็จะมี 54 57 59 แล้วก็ 87 กับ 89 นะครับ ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์บุญรอด มาต่อกันที่แนวทางของแอดเนนแก้วนะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวครับ อาจารย์ทำได้ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นต่อยอดเอานะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณครับ ขนมไทยของอาจารย์งวดวันที่ 16 มิถุนายน 68 สูตรคำนวณได้ 1 2 3 กับ 6 7 นะครับ ชุดมัดก็จะได้ 6 1 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3 3 ตัวคำนวณได้ชุดเดียวก็คือ 073 ทุกท่าน วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ 16 เดือน 6 ปี 2568 ครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดประหยัดงบนะครับ ทุกท่านขนมไทย ชุดนี้หนุ่มสุพรรณคำนวณได้ 073 นะครับ 2 ตัวก็จะมี 70 03 แล้วก็ 37 ต่อมาครับจะเป็นชุดชอบส่วนตัวของอาจารย์วันชัยทุกท่าน อาจารย์วันชัยชอบ 50 52 56 58 59 นะครับ ทั้งหมดก็ 5 ชุดด้วยกัน ถ้าชอบก็สามารถเก็งได้หมดครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทองเปลวนะครับ อาจารย์ให้แนวทางชุด 3 ตัวมาทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ได้ 647 045 แล้วก็ 047 ทุกท่าน 647 045 แล้วก็ 047 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดโจนะครับ เป็นข้อมูลชุด 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวทุกท่าน ดู 2 ตัวของอาจารย์ก่อนเลยนะครับ ด้านล่าง 3 ชุดคำนวณได้ 95 97 แล้วก็ 98 3 ตัวอยู่ด้านบนนะครับ 4 ชุดได้ 795 905 095 แล้วก็ 075 ครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์อินทรีเฒ่า งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน แนวทางชุด 3 ตัวของอาจารย์นี่คำนวณผิดไปแต้มเดียวนะครับ มี 521 531 แล้วก็ 753 ทุกท่าน 3 ชุดนะครับที่ใกล้เคียงสำหรับงวดใหม่นะครับก็คือใบฝั่งทางขวามือครับ 3 ชุดด้านบนของอาจารย์คำนวณได้ 564 574 584 3 ชุดด้านล่างได้ 786 796 แล้วก็ 706 ครับ แนวทางของแอดอินทรีเฒ่า 16 มิถุนายน 68 นะครับ สูตรขนมไทยของอาจารย์ มาต่อกันที่แนวทางเก็บตกแต้มสักนิดนึงนะครับ ใบนี้ผลรวม รสน. ของอาจารย์วันชัย อาจารย์คำนวณได้ 45901 นะครับ 45901 ต่อมาก็แต้มรวม รสน. ด้านบนนะครับ ของแอดนาคิโน อาจารย์คำนวณได้ 5678901 นะครับ 5678901 16 มิถุนายน 68 นะครับ เป็นแนวทางเท่านั้น พิจารณาก่อนนำไปใช้ ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณเลขดับของอาจารย์ฉลง JK นะครับ ดับบน รน. ของอาจารย์คำนวณได้เลข 2 ต่อมาก็ดับด้านล่างของอาจารย์คำนวณได้เลข 7 นะครับ 16 มิถุนายน 68 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ